สวัสดีครับลูกค้าวันนี้พามาอยู่กับวิธีการ ใช้งานเบื้องต้นของตัว Spender ที ซี ห้า เอ็ม นะครับลูกค้า เบื้องต้นนะครับ ซิมการ์ดให้ลูกค้าเอาใส่ที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ วิธีการใส่ซิมการ์ดนะเดี๋ยวผมจะออกมาให้ดูนะครับ ในส่วนของตัวซิมการ์ดเนี่ยเวลาเรา จะใส่เข้าไปนะครับ นี่นะครับ ให้เอาตัว ตัวที่เป็นหน้าสัมผัสนะครับหน้าสัมผัสที่เป็น ตัวพิน แผ่นโลหะนะครับ แผ่นโลหะตัวนี้นะ ให้หันมาหาเราให้หันมาทางท้ายเครื่องแบบนี้นะกิ๊บหลังนะ ตัวแผ่นโลหะแล้วก็ตัวตัวบากเนี่ยนะครับ ตัวบากของซิมการ์ดเนี่ยให้หันมาหารู รูกลมๆตรงนี้นะครับแล้วก็เสียบลงไปแบบนี้นะครับ เสียบไปแล้วก็เอาเล็บดันนะครับ อย่าเพิ่งเปิดเครื่องนะครับให้มันอยู่ลักษณะแบบนี้นะมันจะล็อกนะ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาไปได้เลย ทีนี้เราก็มาเปิดเครื่องกัน นะครับมาดูวิธีการเปิดเครื่องก็หมุนลูกบิดขึ้นไปเฉยครับสักประมาณเท่านี้ก็ได้ครับ แล้วก็รอนะครับผมไม่นานนะครับเครื่องรุ่นนี้เปิดเครื่องไวมาก นะครับก็รอล็อกอินนะครับหลังจากที่ ล็อกอินเสร็จแล้วนะครับก็จะขึ้นมาประมาณนี้ ลูกค้าจะเห็นได้ว่ามันไวมากนะครับมันล็อกอินได้ไวมากครับตัวรุ่น ที ซี ห้า เอ็ม นะ มันจะไม่เหมือนอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัว เจ็ดจี ตัว เจ็ดจี จะล็อกอินได้ช้าเพราะว่า มันเป็นระบบ Android นะครับตัวนี้เป็น Linux เนาะ โอเคทีนี้หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับจะเจอหน้าจอแบบนี้อันข้างบนก็คือจะเป็นนาฬิกานะครับ นาฬิกาแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นวันที่นะครับวันที่สิบแปดเดือนสาม เห็นไหมครับแล้วก็เป็นวันจันทร์ อันนี้เป็นวันจันทร์เนาะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น user นะครับ user ชื่อ user ชื่อเรานะครับ ชื่อของเครื่องนะครับ เดี๋ยวจะเป็นจะเป็น user ซี อี ครับ ซี อี แปดเจ็ด นะครับแล้วก็ ที ซี ห้า เอ็ม นะครับผม ส่วนด้านล่างก็คือเป็นห้องที่ อ่าเรากำลังเข้าอยู่นะครับก็จะเป็นกลุ่ม ซี อี เห็นไหมครับ กลุ่ม ซี อี ไอ พี Radio Network นะครับทีนี้นะครับกรณีที่ลูกค้าบางท่านนะส่วนใหญ่แล้วนะที่สั่งซื้อออกไปจากทางร้านแล้วเนี่ยมันจะเป็น ดีเพาไปที่ห้องของ ชลบุรีบ้าง นะครับบางครั้งนะบางครั้งดีเพาไปที่ห้องของชาลีบ้าง นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วผมจะดีเพาไว้ที่ห้องชลบุรีเพราะว่าอะไรรู้ไหมนะเพราะว่าบางทีเนี่ย ลูกค้าต้องการที่จะคุยนะครับต้องการที่จะฟังนะครับเพราะว่าในห้องห้องดังกล่าวจะมีสมาชิกอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ และทีนี้เราก็จะเข้าไปคุย พูดคุยอะไรกันตรงนั้นได้นะครับ เพราะว่ามีสมาชิกอยู่เยอะนะครับ ในส่วนของห้องของ อ่าศูนย์ แก้ไขนะครับ ห้องของทางร้านเองนะครับ บางครั้งนะครับ บางครั้งก็ดีเพามาที่ห้องของทางร้านนะครับ ผมก็ลูกค้าเปิดขึ้นมาปุ๊บก็จะอยู่ที่ ตัวห้องนี้เลยนะครับ ซี อี ไอ พี Radio Network นะครับผมถ้าข้างล่างมันวิ่งอย่างนี้ก็สามารถที่จะกดคุยหรือว่าเรียกทางร้านได้เลยนะครับผมถ้าทางร้าน standby อยู่ก็จะมีคนตอบนะครับผมหรือว่า กรณีที่ลูกค้าต้องการที่ไปห้องอื่นนะครับ ให้กดตรงนี้นะสีเขียวนะ กดสีเขียวหนึ่งครั้งมันจะขึ้นคำว่ากรุ๊ป นะครับกรุ๊ปตรงนี้นะครับ ให้กดสีเขียวอีกหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นจะมีรายชื่อห้องเห็นไหมครับ จะมีรายชื่อห้องเราก็ไล่ไล่หาเลย ว่าเราต้องการไปที่ ห้องไหนนะครับ อย่างตัวนี้ผมจะลองไล่ไปดูเรื่อยๆนะ มันก็จะมีชาลีนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นขุนทะเลนะครับ ทางภาคใต้เนาะเวียงโกไส นะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ อันสีฟ้าๆนะ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Thailand ดี เอ็กซ์ อะไรสักอย่างนี่แหละครับ ตัวนี้ Thailand Rescue นะครับ Commandy นะ ตัวนี้ก็จะเป็นอาจจะเป็นรวมกู้ภัยอะไรอย่างนี้เนาะมาอยู่ช่องนี้นะครับ แล้วก็ฟรีโซเชียลก็คืออาจจะมาคุยเล่นอะไรตรงนี้ แต่ว่าส่วนใหญ่ ไม่ค่อยอยู่นะฮะจะไปอยู่ที่ห้องวิทยุสมัครเล่นชลบุรีกันนะครับ แล้วก็จะมีทาง สว่างประทีปตัวนี้จะเป็นห้องของกู้ภัยสว่างทางชลบุรีนะครับ เราก็ไม่ต้องไปวุ่นวายกับเขานะ เพราะว่าเขาใช้งานในส่วนของการ ช่วยเหลือประชาชนหรือว่าสาธารณกุศล นะครับ สว่างประทีปถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วถึงสว่างประทีป อ่าสว่างประทีปตรงนี้แล้วก็มีสุราษฎร์ธานีสุราษฎร์ธานีนี่ก็เข้าไปอาจจะเช็คสัญญาณได้นะครับ เช็คสัญญาณได้แต่ว่าไม่แนะนำให้ไปคุยกันเพราะว่าสุราษฎร์ธานีนี่เขาก็ทำงานในส่วนของ สาธารณกุศลเหมือนกันหรือว่ากู้ภัยนะครับผมนะเข้าไปอาจจะขออนุญาตเช็คสัญญาณวสิบหกได้นะครับแต่ไม่ไม่แนะนำให้ไปคุยเล่นหรือว่าอะไรกันหรืออาจจะไปทักทายได้นะทักทายได้นะครับทักทายได้แต่ว่าถ้าคุยแบบสักพักหนึ่งก็ให้หา ชวนกันไปห้องอื่นหรือว่าไปคุยกันที่ ห้องชลบุรีบ้างห้องฟรีโซเชียลบ้างก็ได้นะอ่าทีนี้ก็จะมากรุ๊ป ตัวนี้เป็นกรุ๊ปห้องของอ่าห้องของทางร้านนะกรุ๊ป ซี อี เนี่ยครับกรุ๊ป ซี ไอ พี Radio ห้องของทางร้านเอง นะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นห้องของชลบุรีนี่แหละครับตัวนี้จะเป็นห้องถ้าเป็นในระบบ Spender Network เลยเนี่ยผมก็ว่าน่าจะเป็นห้องหลักๆเลยนะครับในการ ที่ทุกคนที่ต้องเข้ามาแวะเวียนทักทายแล้วก็เข้ามา ปรึกษาอะไรกันก็ห้องนี้จะเป็นหลักๆเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัว Traffic Report นะ Traffic Report ก็จะเป็นในส่วนของลูกค้าที่สนใจที่จะเข้าไปในรายงานในส่วนของสภาพการจราจรต่างๆนะครับไม่จำกัดว่าจะเป็นพื้นที่กรุงเทพนะได้ทุกพื้นที่นะครับตัวนี้จะเป็นของพิทักษ์การนะครับพิทักษ์การน่าจะเป็นกู้ภัยของทางกาญจนบุรีเนาะแล้วเราก็ไม่ต้องเข้าไปคุยนะถ้าเป็นห้องของกู้ภัยเราก็ไม่ต้องเข้าไป ก่อกวนเขานะครับ เพราะว่าระบบมันจะบล็อกได้นะ ถ้าเราไปก่อกวนเขานะในส่วนของไฟ ตัวนี้จะเป็นไฟห้อง Firefighter นะ Firefighter Thailand ก็จะเป็นกลุ่มของนักดับเพลิงนะครับ หรือว่าหน่วยบรรเทานะที่เขาจะเข้ามาใช้กัน เพราะฉะนั้นห้องนี้ก็หลีกเลี่ยงไว้นะ แต่ยังไม่รู้ว่าของอ่าหน่วยบรรเทาไหนจะเข้ามาใช้ก่อนนะครับ ต้องรอต้องรอดูก่อนนะครับ ว่าจะมีหน่วยบรรเทา move เข้ามาในในส่วนของระบบตัวนี้นะครับ ก็เขาทำห้องสำรองไว้ให้ น่าจะเป็นของ Firefighter Thailand นะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะมีหน่วยบรรเทาไหนเข้ามา standby เนาะเพราะว่าผมก็ยังไม่ค่อยได้มีเวลาเข้าไปเข้าไปฟังเลยว่ามีหน่วยงานไหนเข้ามา standby หรือยัง นะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับลูกค้านะครับ ส่วนห้อง วี อาร์ เอ บางกอกหรือว่า Hotel Sierra Alpha Bravo นี่ครับตัวนี้นะเห็นไหม อันนี้ก็เข้าไปรายงานสภาพการจราจรได้นะนะครับ ในส่วนของอห้องตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็นห้องอช่องคู่ขนานนะไม่ได้ไม่ได้ลิงก์นะนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มนักวิทยุอาสาสมัครนะครับ เข้ามาในส่วนของระบบนี้เนาะเราก็สามารถที่จะเข้าไปเรียกได้เหมือนกันนะครับ ผมโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องเป็นวิทยุสมัครเล่นก็ได้นะนะครับ นะครับ ก็มีประมาณนี้นะลูกค้านี่คือวิธีการเลือกช่องนะ เราก็เลือกช่องเลยว่าเราจะช่องไหนสมมติว่า อ่าผมจะเข้าห้องชาลีนะครับ ผมก็เลื่อนมาที่ห้องชาลีเห็นไหมแล้วผมก็กดสีเขียวนะครับปึ๊บแล้วก็ enter นะ เราจะเลือกเข้าห้องหรือว่าจะมีมอนิเตอร์ตัวนี้ผมจะเลือกเข้าห้อง ผมก็กด enter ไปเลย enter group เห็นไหมมันจะเด้งมาเป็นชาลีเห็นไหมครับ มันจะเด้งมาเป็นชาลีส่วนเลขศูนย์ตัวนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะมองมองเห็นว่าใครอยู่ในห้องบ้างนะครับ อันนี้คือเขาปิดเป็นเขาปิดเป็นไอ้นี่ไว้ครับเขาปิดปิด user ไว้นะครับ เราบางทีเราเข้ามาอุ้ยมันมีศูนย์คนเลยไม่ใช่นะครับ คนคนฟังอยู่เป็นร้อยนะครับ เฉพาะอ่าลูกข่ายก็น่าจะหลายหลายคนแล้วนะครับ ลูกข่ายที่อ่าศูนย์ชาลีเขาเนาะ ที่ใช้ระบบ Spender Network ก็น่าค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับ นะครับ แล้วก็ในส่วนของอาการเข้ามาก็สามารถที่กดคุยได้เลย กดเรียกได้เลย แต่ว่าถ้าเป็นกรณีชาลีกรุงเทพเนี่ยผมแนะนำให้ อ่าลูกค้าหรือว่าเพื่อนสมาชิกนะครับ ที่อยู่ในเพจเนาะอ่าไปสมัครเป็นสมาชิกมันจะได้มีสัญญาเรียกขานของของ อ่าสมาคมเขานะครับ แล้วก็เวลาเรียกขานเข้าไปเนี่ยเราจะได้อ่ามีมีฐานในการแจ้งเหตุนะครับ หรือว่า เขาเรียกว่ามีข้อมูลของผู้แจ้งเหตุนะครับ นะครับ เราก็สมัครเข้าไปก็ไม่แพงนะครับของอาศูนย์ชาลีนะครับ ลองพิมพ์ในเฟซบุ๊กดูนะครับ ว่าศูนย์ศูนย์วิทยุชาลีนะครับ หรือว่าสมาคม วิทยุประชาชนอะไรนี่แหละนะครับ ลองลองพิมพ์ในลองพิมพ์ใน Facebook อาจเจอนะครับ เดี๋ยวก็เจอนะ โอเค ในส่วนของการเลือกห้องก็เหมือนเดิมนะครับ สมมติว่าเราเรา จะไปห้องคุยเล่น โอเค เราไม่คุยละ ตรงนี้เราไม่ได้ประสานเหตุแล้วนะครับ เราก็อาจจะมอนิเตอร์ไว้ก็ได้นะ อย่างเช่นตัวนี้เรามามอนิเตอร์ไว้ก็ได้ นะชาลีกดสีเขียวเข้าไป แล้วก็มอนิเตอร์เลื่อนลงข้างล่างนะ แล้วกดมอนิเตอร์ปึ๊บ ทีนี้มันจะมีหูฟังขึ้นเห็นไหม มันจะมีหูฟังขึ้นตรงนี้นี่คือเรามอนิเตอร์ห้องชาลีอยู่นะ ทีนี้เราจะไปห้องที่เราคุยจะคุยเล่น สมมติว่าผมจะไปที่ ห้องของ Hotel Sierra Two Alpha Charlie นะครับชลบุรีนะโอเคผมมาถึงตรงนี้ผมก็จะกดสีเขียวแล้วก็กด enter เลย enter group นะครับ ปึ๊บนี่ครับก็จะสามารถเข้าไปคุยกับพี่ๆเขาได้เลย นะผมตัวนี้คือสามารถที่จะคุยกด พี ที พูดได้แล้วนะแต่ว่าเราจะเปิดหูฟังห้องชาลีด้วยนะครับทีนี้ผมจะแจ้งลูกค้าหน่อยว่ากรณีที่เราเปิดหูฟังไว้หลายๆห้องนะครับไม่ไม่เฉพาะว่าห้องชาลีนะทุกห้องนะสมมติว่าเราไปเปิดห้องห้องตัวนี้ไว้เนี่ย นะครับ เปิดไว้หมดเลยนะครับเนี่ยไปมอนิเตอร์ไว้หมดเลยเนี่ยตัวนี้ก็มอนิเตอร์ วี อาร์ เอ นะครับ วี อาร์ เอ monitor Charlie monitor แล้วก็ร่วมด้วยร่วมด้วยนะครับร่วมด้วยช่วยกันมอนิเตอร์นะครับแล้วก็ ไปไหนอีก ตรงนี้สมมติว่าลูกค้าเป็นของอยู่ในห้องของชาห้องของ ซี อี ด้วยนะครับก็มอนิเตอร์ ซี อี ด้วยอย่างเงี้ยครับมอนิเตอร์ นะครับ แล้วก็มามอนิเตอร์ของ Traffic Report monitor แล้วก็มาในมอนิเตอร์ของอ่าชลบุรีมอนิเตอร์ทีนี้เราเข้าไปนั่งในห้องชลบุรี นะครับปุ๊บ Enter Group ปุ๊บนะครับตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ห้องชลบุรีนะเราสามารถที่จะกด พี ที พูดแล้วก็สื่อสารในส่วนของอ่าตอนที่อยู่ในห้องของชลบุรีได้แต่ทีนี้ปัญหาตรงที่ว่าเวลาเรากดมอนิเตอร์ไว้เยอะๆเหมือนเมื่อกี้นะครับตรงนี้นะเรากดมอนิเตอร์เห็นไหมมอนิเตอร์ไว้เยอะเลยหลายห้องเลยทีนี้ ช่วงที่เขาใช้งานกันหลายๆห้องเนี่ยทุกห้องที่เราไปมอนิเตอร์ไว้เนี่ยเขาใช้งานกันนะครับเสียงมันจะเข้ามาตีกันนะครับเราจะกด พี ที ตอบห้อง ห้องของอ่า ชลบุรีไม่ได้นะครับเราต้องรอ พี ที ทุกห้องเนี่ยหยุดก่อนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการเปิดหูฟังผมว่ามันก็ไม่เหมาะนะไม่เหมาะต่อการต่อการพูดคุยเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นก็แนะนำลูกค้ากรณีที่ ลูกค้าเข้ามาคุยแล้วหรือว่าประสานเหตุอยู่ระหว่างประสานเหตุเนี่ยให้ปิดหูฟังไว้ให้หมดเลยนะครับปิดหูฟังก็คือวิธีการปิดก็เหมือนเดิมนะครับอย่างเช่นอุ๊ยผมจะวันนี้ ผมจะเข้าไปคุยกับพี่ๆเขาที่ห้องชลบุรี มาห้องชลบุรีห้องไหนไหนไหนขอดูก่อน นี่ครับ ปึ๊บเนี่ยชลบุรีนะเรากด enter group ปั๊บแล้วทีนี้เรากดปึ๊บครั้งหนึ่งแล้วก็มากด group นะครับจากนั้นเราก็เลื่อนเลยปิดหูฟังปิดหูฟังอ่าตัวไหนเปิดหูฟังไว้บ้างนะตอนเราต้องไล่ปิดหูฟังก่อนนะ Traffic Report นะครับนี่ครับมา remove นะครับตัวไหนที่เปิดหูฟังไว้จะ remove นะครับ Traffic Report remove แล้วไปเราไป remove ตัวไหนที่ยังมีอยู่นะครับร่วมด้วยนะครับร่วมด้วยก็ เดี๋ยวนะร่วมด้วย remove นะครับ remove ปึ๊บแล้วก็ตัวไหนอีกนะครับที่เป็นหูฟังแดงๆนะเราสังเกตนะเห็นไหมแดงๆเนี่ย อ่า Charlie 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 remove นะครับ remove นะครับปิดหูฟังไว้นะเพราะงั้นเพราะงั้นเนี่ยเวลาเขาประสานเหตุกันนะ เวลาที่เขาขึ้นมาใช้ความถี่กันเยอะๆแล้วเราไปเปิดหูฟังไว้นะครับมันจะทำให้เราพูดคุยกับห้องที่เนี่ย group group ซี อี ก็ปลด remove นะครับ remove เลยไม่มอนิเตอร์ไม่เปิดหูฟังสักห้องเลย นะเพื่อที่เราจะได้กด พี ที ได้ นะครับ อย่างเช่นโอเคผมจะปลดตัวนี้เลยของชลบุรีแล้วก็มานั่งในห้อง อ่าห้องของทางร้านนะ ช่องของทางร้านปุ๊บนี่ครับเข้ามาแล้วเห็นไหม เป็น ไอ พี ซี อี ไอ พี Radio Network เห็นไหมทีนี้เราก็กดได้เลยจึ๊กเห็นไหม นะครับเรากดได้เลยนะ แล้วกดพูดได้เลยนะครับ กดพูดแล้วก็พูดเสร็จนะครับ พูดเสร็จแล้วก็ฟังปล่อยฟังปล่อยฟังแล้วก็สนทนาไปนะครับพอเราสนทนาเสร็จปุ๊บ เราไม่มีคนคุยได้ละโอเค ทีนี้เราว่างแล้วเราไม่ได้กด พี ที ละเราไม่ได้คุยกับใครละนะครับ เราก็เข้าไปเปิดหูฟังนะครับ เราจะเปิดหรือเปล่า อันนี้ก็แล้วแต่เรานะ แล้วแต่ลูกค้านะอ่าเขาไม่ได้บังคับว่าเราจะเปิดหูฟังหรือไม่เปิดนะครับ คือบางทีเออเราเรานั่งอ่าคุยกับพี่ๆเขาเล่นอยู่ที่ห้องชลบุรีใช่ไหมโอเค ไปที่ห้องชลบุรีหน่อย นะครับ โอเค เข้าห้องชลบุรีไว้ enter group ไว้นะครับ แต่ว่าเอ๊ะอยากจะฟังเหตุด้วย เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้คุยไง ไม่ได้คุยกับไม่ได้คุยกับเพื่อนสมาชิกนะครับ อยากจะฟังเหตุที่ห้องชาลีด้วยก็กดไปที่กรุ๊ปนะครับ แล้วก็เลือกห้องชาลีนะ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปทำดู นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าพอเจอชาลีเสร็จปุ๊บกดสีเขียวลงมาที่มอนิเตอร์แล้วกดสีเขียวนะครับ เห็นไหมรูปลำโพงมันขึ้นละ อันนี้คือเรามอนิเตอร์เฉยๆนะ เราไม่ได้เข้าห้องนะ สังเกตเรากดออกมานะปุ๊บเห็นไหมมันจะอยู่ที่อ่า เดี๋ยวนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องชลบุรีเห็นไหม นะครับ แต่ว่าเมื่อกี้เราไปฟังไปเปิดหูฟังห้องชาลีไว้ด้วย นะเพราะฉะนั้นบางทีเราพ่อฟังอยู่หรือว่าเรา standby monitor อยู่นะครับอ่าได้ยินเสียงทาง ทางชาลีเขาดังเราอย่ามาตกใจนะครับ เรามาคิดว่าเอ้ยอ๋อมันไม่ใช่ห้องชลบุรีนะครับเพราะว่าเรามอนิเตอร์ห้องไว้อยู่นะครับโอเคนะเพราะว่าบางบางท่านที่สับสนนะมอนิเตอร์ห้องไว้นึกว่า นึกว่าทางห้องที่เราไอ้นี่ดังอีกก็งงนะครับ บางทีก็งงนะโอเค เพราะฉะนั้นลูกค้าถ้าผมแนะนำเลยนะจริงๆเนี่ยถ้าเราไม่ได้ไม่ได้คุยไม่ได้พูดก็มอนิเตอร์ได้ แต่ถ้าอยู่ระหว่างที่เอ๊ะบางทีเราตอนนี้เรามอนิเตอร์ไว้ใช่ไหมโอเค ตอนนี้เรามอนิเตอร์ห้องชาลีไว้อยู่ บางทีแต่ว่าเราอยู่ในห้องของชลบุรีตัวนี้ตัวนี้อ่าเราอยู่ในห้องของชลบุรี enter ห้องอยู่ enter ห้องชลบุรีอยู่ อ่าพอเราอยากจะคุยนะครับ พอมีเพื่อนสมาชิกอ่าเราตอบก่อนเราก็บอกไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมขอปิด ปิดหูฟังก่อนเราก็เลื่อนมาปุ๊บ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 อ่าเพราะว่าถ้าถ้าไม่งั้นเราจะตอบไม่ทันนะเพราะถ้าชาลีขึ้นมาเราจะกด พี ที ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาห้องชาลีก่อนกดสีเขียวแล้วก็ remove monitor นะครับแค่นี้นะครับก็ปิดหูฟังแล้วเรากดออกมาได้เลยนะแต่เรายังอยู่ในห้องของชลบุรีแล้วกด พี ที คุยได้เลย นะครับแค่นี้นะครับวิธีการใช้งานก็ อ่าไม่มีอะไรแล้วนะครับในในส่วนของตัว ห้า เอ็ม นะครับที่เหลือปุ่มอื่นๆเราก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ อย่างตัวนี้ก็คือปุ่มเปิดปิดไฟ นะครับ เห็นไหมถ้ากดค้างก็เป็นแบบนี้ ปึ๊บเห็นไหมมันจะเป็นเข้ามา Channel สมมุติว่าอ่าช่องช่องสื่อสารนี่เราเข้าได้สองทางก็คือกดปุ่มสีเขียวสองครั้งนะก็จะมาที่ช่องสื่อสารหรือบางทีเราอยู่หน้านี้นะครับ หน้าหลักอยู่นะครับ เรากดตรงนี้ค้างไว้ก็ได้ นะครับไอตัวช่องสื่อสารก็จะเด้งขึ้นมาแต่ผมว่าสู้กดสีเขียวไม่ได้ไวกว่าเนาะ ไวกว่านะครับทีนี้มาดูปุ่มนี้บ้างปุ่มนี้ก็จะมีในส่วนของการกดเข้าดู part ต่างๆนะครับนี่ครับอันนี้เราก็ไม่ได้ใช้นะ เราไม่ได้ใช้ถ้ากดค้างไว้เนี่ยมันก็จะดูคนที่อยู่ในห้องนะครับแต่ว่าในกลุ่มสาธารณะเนี่ยเราจะไม่สามารถดูได้ว่าใครอยู่ในห้องบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปกดอะไรมันนะครับแค่นั้นเองนะครับการใช้งานก็ไม่มีอะไรมากเลยก็แค่เลือกห้องที่จะใช้งานแล้วก็ เพิ่มลดเสียงแค่นั้นเองตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม พี ที กดพูดปล่อยฟังนะครับผมแล้วก็ปิดท้ายนะครับลูกค้านะครับลูกค้าที่ สอบถามว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยต้องสอบไหมไม่ต้องสอบนะลูกค้าเป็นเครื่อง POC Radio Network ไอ พี Radio Network นะครับไม่ใช่ไม่ใช่วิทยุสื่อสารแบบพวกนี้นะครับหรือว่าไม่ใช่วิทยุสื่อสารแบบพวกนี้นะครับที่จะต้องสอบนะอันพวกนี้คือต้องสอบแล้วก็ต้องขออนุญาตส่วนตัวนี้ไม่ต้องสอบไม่ต้องขออนุญาตใครก็ซื้อไปใช้ได้เลยนะซื้อไปแล้วก็เอาไปใช้กันได้เลยจะเป็น ทีมงานก่อสร้างรปภหรือเป็นกลุ่มสมาคมชมรมต่างๆที่สนใจในส่วนของเรื่องวิทยุสื่อสารแต่ว่าตัวนี้จะตอบโจทย์ได้ดีกว่าก็คือสามารถที่จะติดต่อสื่อสารได้ทุกพื้นที่ทั่วประเทศเลยหรือว่าทั่วโลกเลยก็ตามขอให้มีมีสัญญาณ โทรศัพท์ที่เราใส่ซิมไปนะครับโอเคนะครับลูกค้าสำหรับวิธีการใช้งานเบื้องต้นของตัว Spender tc-5m นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าสงสัยอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะได้มาทำคลิปวิดีโอให้โอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ